พบกับผมอีกแล้วนะครับติ๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเล่าเรื่องนะครับ คลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตผม ที่ ทำบ้านหลังนี้ได้นะครับ ว่า ตั้งแต่ผมทำบ้านหลังนี้มา มันก็มี อุปสรรคหลายอย่างนะครับ กว่าจะมัดได้ขนาดนี้นะครับ หลังนี้นี่ไม่ใช่เงินเก็บ ที่ผมได้มาจากการกรีดยางหรือ พ่อแม่ทำให้ผมแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ อันนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงผมเองนะ ผมสร้างเองนะ ผมไปหาเงินเองนะครับ มาเล่าช่วงแรกๆเลยนะครับ ว่าผมได้ บ้านหลังนี้มายังไงนะครับ ก็คือในตอนแรกนะครับ ผมก็ ก็กรีดยางอยู่บ้านเลยแหละครับ กรีดยางอยู่บ้าน แล้วกรีดไปกรีดมานะครับ ก็ ยางมันราคาไม่ดีนะครับ จะกรีดยังไงก็เก็บไม่ได้ จะเก็บเงินก้อนที่จะสร้างฝันจะสร้างตัวอะไรมันก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลย อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขามาบอกผมว่า เออ มาต่างประเทศดีกว่า อยู่บ้านเรา มันตะมันตั้งตัวยากเอ็มมันตั้งตัวยาก ผมก็เก็บเอามาคิดนะครับ เก็บเอามาคิดแล้วก็ผมมานอนคิดหลายวันครับ แล้วผมก็ รอนะครับ รอวันที่เขาจะเปิดรับสมัครไปทำงานต่างประเทศนะครับ ประเทศผมที่ผมไปก็คือประเทศเกาหลีนะครับ ในในช่วงแรกนะครับ ผมกรีดยางเก็บเงินครับ เก็บเงินนะครับ อันดับแรก ผมสะสมสะสมเงินเพื่อที่จะไปเรียนภาษานะครับ ก็ในการเรียนภาษาครั้งนั้นก็คือ ราคา เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาท ต่อหนึ่งคอร์สเรียนครับ ผมเก็บเงินก้อนนั้นเพื่อจะไปเรียนพื้นฐานภาษาเกาหลีนะครับ พื้นฐานภาษาเกาหลี แล้วก็ ผมก็ไปเรียนมานะครับ ไปเรียนมาแล้วก็ ครูก็แค่เออครูที่เขาสอนก็คือเขาสอนแค่พื้นฐานหรือศัพท์ต่างๆนะครับ ที่เหลือคือเราเอามาท่องเองหมดนะครับ ก็ สื่อนะครับ มาท่อง มาท่องแล้วก็ มาท่องแล้วก็ ถึงเวลานะครับ อันครูที่เขา ที่เขา รับสอนในช่วงนั้นนะครับ ที่เขาก็จะนัดไปติวนะครับ ไปติวเขาจะมีข้อสอบอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราติวดูว่า เราสอบ เรา สอบถูกต้องได้กี่คะแนนอะไรประมาณนี้ว่าเราสอบผ่านไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไปติวนะครับ ไปติวมาแล้วก็ถึงวันสอบของ อี พี เอส นะครับ ที่ จะไปทำงานเกาหลีนะครับ คือการสอบภาษาเกาหลีนะครับ ตอนนั้น แล้ว ผมก็ไปสอบนะครับ ผมก็สอบผ่านนะครับ ตอนนั้น อันข้อสอบข้อสอบทั้งหมดมีอยู่ห้าสิบคะแนนนะครับ ห้าสิบคะแนนแล้วตอนนั้นผมสอบได้ ผมสอบได้อยู่ที่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับยี่สิบแปดคะแนนครับเขาให้เอาเขาเขาเอายี่สิบข้อขึ้นนะครับยี่สิบ ยี่สิบคะแนนขึ้นครับถึงผ่านครับผมสอบได้ยี่สิบคะแนนนะครับผมก็ได้ไปนะครับช่วงนั้นในประเทศเกาหลีนะครับ ก็สอบผ่านก็ต้องรออีกนะครับไม่ใช่ว่าจะได้บินเลยนะครับต้องรอช่วงนั้นผมรอประมาณสามเดือนมั้งครับ แล้วก็สัญญาจ้างของผมออกนะครับ สัญญาจ้างผมออกแล้วผมก็ได้บินไปประเทศเกาหลีนะครับแล้วผมก็ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับได้สามปีนะครับ ได้สามปีมาแล้วผมก็กลับมาสร้างบ้านครับ กลับมาสร้างบ้านที่ผมเห็นอยู่นะครับ ที่ที่ถ่ายเดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูนะครับมาสร้างบ้าน หลังนึงแล้วก็ซื้อรถเก่าๆหลังนึงนะครับ โดยน้ำพักน้ำแรงของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูรูปบ้านนะครับ ผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับที่ผม ไปเกาหลีในช่วงแรกนะครับผมก็มีหนี้อยู่เหมือนกันครับผมมีหนี้อยู่ประมาณแสนแสนแสนสามหมื่นบาทครับ ในขั้นแรกที่ผมไปเนี่ยครับพวกเราไม่ต้อง คิดอยากเก็บอยากเก็บแล้วนะครับ เราต้องเอาหนี้ให้มันเสร็จก่อนโปะหนี้ให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับค่อยคิดจะเก็บทีนี้ถ้าโปะหนี้เสร็จแล้วเราจะสบายใจเลยนะครับ เราจะสบายใจ เราจะสบายใจทีนี้ เงินที่เข้าบัญชีคือ เก็บอย่างเดียวนะครับทีนี้เก็บอย่างเดียว แล้วผมก็ส่งให้แม่ใช้บ้างส่งให้ยายใช้บ้างนะครับก็ ผมก็ส่งให้ตามกำลังผมนะครับผมก็เก็บด้วยนะครับก็ ไม่อาจจะไม่มากนะครับแต่ผมก็ส่งนะครับ ก็กลับมาจากเกาหลีแล้วผมก็สร้างบ้าน สร้างบ้านซื้อรถ เก่าๆคันหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็มา มากรีดยางนะครับปีนี้ผมไปตั้งแต่อายุยี่สิบเก้านะครับปีนี้ผมอายุสามสิบสี่ปีแล้วนะครับ สามสิบสี่ปีนี้ผมก็กรีดยางมาผมก็กรีดยางมาก็ เรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ รู้สึกว่า เหมือนมันเก็บไม่ได้นะครับอยู่บ้านเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับถึงจะยางราคาดีราคายังไงก็ มันเก็บไม่ได้นะครับสวนยางผมก็ไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขานะครับผมก็เลยคิดนอกกรอบนะครับที่ ผมมีจนวันนี้นะครับที่ผมสร้างบ้านได้หลังนี้นะครับ แล้วเพราะแล้วผมก็ กำลังมีโครงการที่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศอีกครั้งนะครับ ผมว่าจะไปประเทศอิสราเอลนะครับ ในงานในภาคเกษตรนะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามผมด้วยนะครับ ผมบางทีผมจะถ่าย ไอ้หน้างานที่ว่าเขาทำในประเทศอิสราเอลมาให้ทุกคนรับชมนะครับ ผมจะถ่ายทอดว่าชีวิตการเป็นอยู่ที่นั่นเป็นยังไงนะครับ และถ่ายทอดงานของประเทศประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงเขาจะ มีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า ช่วงผมอยู่ทำงานเกาหลีสามปีนะครับ งานประเทศเกาหลีนี่เป็นงานที่หนักมากนะครับ ใครเคยไปประเทศเกาหลีถ้าเจอที่หนักหนักมากจริงๆนะครับ หนักมากนะครับ แต่ผมก็คิดว่าในประเทศ ที่ผมจะไปในประเทศอิสราเอลเนี่ยผมก็ว่า หนักเหมือนกันนะครับ ในงานในต่างประเทศมีแต่หนักนะครับ ผมในความรู้สึกผมที่ผมเคยผ่านมานะครับ แต่ก็ คุณค่าของเงินนะครับ เพื่อเงินนะครับ เงินเรากว่าจะหาจะหามาได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ให้เข้าใจตรงนี้นะครับ เราต้อง เหนื่อยใช้แรงกายแลกมาแค่ไหนนะครับ แค่ เศษ เงินเศษสักร้อยสองร้อยแค่นี้ก็มีค่ามากนะครับ ในคนไอคนที่เขาหาเงินมาลำบากลำบากนะครับ ผมก็ได้มากว่าจะได้มาถึงจุดนี้ก็ไม่ได้ สวยหรูนะครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ อันนี้ แต่ก่อนผมก็บ้านผมก็ เป็นคนจนนะครับ เป็นคนจนนะครับก็ พยายามมามาตลอดนะครับ คนจนก็จะ ดิ้นรนกว่าคนที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นปกตินะครับ เราต้องสู้นะครับชีวิตเรา คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ผมจะมาบอกว่า บ้านหลังนี้ได้มายังไงนะครับ บางคนเขาคิดว่าบ้านหลังนี้นี่คือ เป็นเงินของพ่อแม่ผมหรือ ว่าผมไม่ได้ทำเองอะไรมันเป็นเงินที่ผม ได้มาจากพ่อแม่แล้วสร้างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ผมไปทำงานต่างประเทศมานะครับ ผมถึงมี บ้านหลังนี้ได้นะครับ ก็ในสมัยก่อนก็ ผมก็ เป็นมีคนดูถูกผมมากครับ ผมโดนทั้ง ทั้งแม่ตัวเองก็ดูถูกนะครับโดนเพื่อนตัวเองก็ดูถูกนะครับ จนเหมือนว่าคำดูถูกนั้นมันอยู่ในใจผมตลอดนะครับ ผมก็เลย ทำให้มันได้นะครับ เหมือนว่าเอาความดูถูกนั้นมาเป็นแรงผลักดันนะครับ ก็ถ้าใครมีฝันผมก็อยากจะให้สู้นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเรื่องราวที่ผม ทำบ้านนะครับ ผมไม่ได้ได้เงินมาจากแม่หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ